เอาไว้ห้าหมื่นว่างั้นไอ้เบียร์เมื่อไหร่มึงจะถวายคืนห้าหมื่นสักที
เราไปที่วัดก่อนครับเราไปที่วัด
อะไร ไว้นั่งรถ เดี๋ยวกูอยากให้มึงไปนอนบึงสักคืนหนึ่งใช้เวลา หาเวลาทิ้งมันหมดงานวันนั้น
เดี๋ยวไปวันที่ยี่สิบหกครับ
โอเค
ยี่สิบหกกี่โมงนะทุ่มทุ่มหนึ่งยังอยู่ครับเดี๋ยวเคลียร์จะทำงานเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะรีบบินไปแต่ว่าพรุ่งวันรุ่งขึ้นก็จะออกเช้าหน่อยเพราะว่ามีงานต่อ
อ่าอ่า โอเค โอเคคุยกันคืน
คืนหนึ่งครับ
พวกนี้เดี๋ยว
มาไปอาจารย์เบียร์หน่อยจังหน่อยนะเดี๋ยวท่านไอ้มอมมอมหลวงมอมมอมไง เอาเอาให้ เอาสาธุอาจารย์เบียร์ เอาขึ้นในตัวสองวันนี่เนี่ยเอาไปให้เอาไปจะ
คิวนะคะ ขอโทษนะคะ
อันนี้เนาะไปสร้างประโยชน์ต่อแบ่งกันเนาะทีนี้แสดงว่าเราเอาสามเหลือแต่พ่อ เอา
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับแม่ยายตาย
ผมถวายคืนดีกว่าครับถวายคืนเลยครับ
เอาเอามามามาดูอยู่ดูหาเงินหลายกว่าเขาอยู่ มาท่าน
พ่อตาตาย นะมันงานศพลูกเขยคนแรก
พักผ่อนหลายๆ
อาจารย์เบียร์คะกล้องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม